แฟนคลับ Official
ทุกคนเร็วหลบฝนหลบฝนหลบฝนไปบ้านปื้มกันเร็วเร็วเร็ว
ไปไป
มาเร็ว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 
วิ่งเลยพี่วิ่ง
รอด้วย
เร็วเร็วเร็วไม่รู้แม่แตนจะอยู่หรือเปล่า
ติดแล้วเนี่ยเออ
แม่แตนเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่างนั้น
โอ้ยมันเหนียวยังไปเถอะ
โอ้ยมีมารยาทไหมเนี่ยปะ
ขึ้นมา
เข้ามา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 โอ้
โถสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่แตนสวัสดี
อ๋อ
ฝนตกแล้ว
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เออค่ะใครใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใครใครเนี่ยพี่
คนนี้คือแม่ของปื้ม
โอ้แม่ปลื้ม
ใช่
อืม
เออผมก็ปลื้มแม่
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
ไอ้
อะไรอ่ะ
ผมผมก็ top form นะมึงอะตั้งแต่รอบที่แล้วนะ
อะไรครับเนี่ย
เออ เออเอาเอาแม่ครับคือคนนี้คืออ่ารุ่นน้องผมครับชื่อซอยครับ
เออ
สสสวัสดีคร
อ๋อั
บ
คือเพิ่งเล่นกันแล้วคือฝนตกแล้วผมจะมาหาปื้มมาเล่นกับปื้มอะครับ
สวัสดีจ้า อ๋อ
แล้วปื้ม
วันนี้ปื้มไม่อยู่นะลูก
เอาเหรอเอาแล้วผม
อ่า
งั้นผมกลับก็ได้หรือยังไง
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนก็ได้เพราะว่าข้างนอกยังฝนตกอยู่เลย
อ๋อโอเคได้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 ครับงั้นเดี๋ยว
โอ้
อ่าเคลียร์ไป
ผม ครับ
ล้างเท้าล้างเท้าก่อนทุกคนล้างเท้าก่อนล้างเท้า
เอาล้างเท้าตาม step
ล้างทุกรอบเลย
อ่าไปไปทุกคน
<laughs> ล้างเท้าอีกแล้วเหรอ
ล้างเสร็จแล้วครับ
ดีมากนะน้องออมเก่งมากเก่งมากลูก
โอ้โห
เฮ้ยต้องเอาเก็บบ้าภาพออก
เล่น
แม่มันล้อเลียนแม่
เอาเอาเก่งเก่งแบ็คเลย
อุ้ยหูดีด้วย
เขาล้อเลียนแม
ไปไป หลานหลานไปนั่ง
่
หลานไปนั่งก่อนนะ
ซอสถ้าเองมาเนี่ยนะเองต้องได้ล้างตีนประจำแน่นอนพี่บอกเลย
พี่ดีม
อะไร
ต้องล้างให้เหรอ
แล้วเราล้างอินเราล้างตีนในอ่างสกุชชี่เขาเนี่ยนะ
เออไม่เป็นไร เออ
สักรอบแล้วกัน
มาแล้วครับผมอยากกินข้าวผมหิวข้าวอ่ะอยากกินข้าว
อ่า อ่าเด็กๆไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวแม่ทำอาหารรอให้
อ่าได้ได้ได้เลยครับ
ไปไปนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง
<laughs>
อะไรเนี่ย
อ๋อ
มึงเป็นไรเนี่ย
ขี่ม้าไง
มานั่งดีๆแล้วเดี๋ยวแม่แตนด่าหรอก
พี่โดนตัวไหนมา
วันนี้เขาดูอารมณ์ไม่ดีนะดูดิ ปกติเขาจะแบบเล่นกับเราแบบร่าเริงจัดเลยนะแต่อันนี้เขาแบบ ก็ก็คุยกับเราดีแหละแต่เขาดูแบบเหมือน
ปึ๊บติดยาแน่เลยพี่
อารมณ์ไม่ไอ้ปื้มมันเด็กดีจะตายบ้าหรือเปล่า
ไม่จริงพี่
ไม่เหมือนมึงพี่ที
อืม
อ๋อมึงอย่าเรียกกูพี่จะมาเรียกมึงแล้ว
เอา เออ
อ้าว
เนี่ยมารยาทเนี่ย
อ้าว
เออไอ้
มารยาทเนี่ย
โอ้อะไร
หลิม
ไม่มีสัมมาคารวะกาลเทศะ
เนี่ย
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่มีตั้งแต่เปิดประตูแล้ว เนี่ยแม่แม่แตนดูมันดีดูมันดีไม่มีมารยาท
โอ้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 นะ
โอ้โห ไม่นะอย่า
หยุดเล่นเลยไปนั่งลงกันไม่ต้องกินข้าวนะไม่
โอ้โห
ไม่ได้เล่นครับผมผมผมต่อยจริง
นั่งกันอะ อ่ะ
กะไรกะไรกะไร
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มีอะไรให้ผมกิน
อ่ะทีละคนเอาไปเอาไป
อ่ะยังไม่กิน
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
โอ้โห
ได้ กินมากิน
แม่ครับผมเบื่อครับ
เดี๋ยวผม
เอาไป กินก็ได้เอา แล้วไม่กิน
อะไร
ก็เอาไปซี่โอ้โหเอ้ยไม่มีมารยาทไม่มีสัมมาคารวะพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อะไร
ไม่โยหรือมา
แม่เขาด่าหนู
ทำไมไม่เอาตั้งแต่คืนตั้งแต่เมื่อกี้ทำไมไม่ยอมเคาะประตูก่อน อืมรู้ไหมแม่แตนเขาตกใจครับอร่อยครับยังไม่ได้กินเลย
อย่าเสียงดังได้ไหมเด็ก
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ๆอ๋ออ๋ออ๋อโอ้
อืม น้ำซุปอร่อยครับแม่
มา
พี่มีแม่
บัม
นี่มานะแม่ทำให้ใหม่นะมานี่มานี่
ห้ามกูด้วย
อุ้ย
อ้าว
พาไปดูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะเล่นแม่เลยสัส
แม่ทำให้กิน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เหี้ยโคตรแย่
แม่งดูทำเสียงนะโอ้ยจะไปทำอะไรอ่ะโอ้โห
เหี้ย
โคตรแย่เลย
เหมือนตุดลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยเออกูมีอะไรจะบอกพวกมึง
วันนี้แม่มีไก่อบเอาไหม
โอ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยเคโออุ้ยอุ้ย
โอ้โห ใครอบอ้าว
เอาไปกินแบ่งกันกินแบ่งกัน
ขอบคุณครับ
ให้ไปซอสแดกคนเดียวด้วย
กินนะ
เอ้า
กูงอนละ
ทำไมสองมาตรฐานนะทำไมก๋วยเตี๋ยวผมไม่ได้เอ้าทำไมผมได้กินก๋วยเตี๋ยวทำไมเพื่อนใหม่ได้เนี่ย
ใช่ครับแม่
แม่ขอมั่งแม่ขอด้วย
แม่ให้แบ่งกันกิน
ขอด้วย
อ๋ออ๋ออ่ะได้อ่ะรอนานหน่อยนะเด็ก
ด้วยหนูอยากกินด้วย
โอ้ เดี๋ยว ไก่ทอดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ตั้งแต่โม
ๆเอาน้ำแบ่งกัน
งั้นกูไปกู
เอา
กินกันนะนะ
กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวดีกว่า
เอาไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil จูจูไว้จูจูไว้ อ่าอ่าอ่าโค้กอุ้ยมีโค้กด้วยเอาโค้กไป นั่นมันเป็ดไม่ใช่เหรอ
ออกปิดกับกราบไง
นั่นมันไก่
นั่นมันลูกเจี๊ยบ
นั่นมัน
โอ้โห
มาโถอยู่
เป็ดด้วยเหรอ
หลังแหวนให้บอกก่อน
ตาเด็กๆมาเร็วนี่อ่านี่อ่ะบาบาบา
อ่าครับครับโอ้ย ครับครับ แม่เห็นผมเป็นตัวเงินตัวทองเหรอครับ
ทำไมแม่เสกดูจังครับแม่
ไก่
เปล่าลูก
เอา
กูโดนขโมย
กินมากินมา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไก่
รู้สึกเอียนไก่ยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเมื่อวานก็ได้กินยังไงไม่รู้
พอดีกว่าเนาะทุบทิ้งเนี่ย
ใช่เหรอเราไปกินกันตอนไหนอ่ะเนี่ยไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์
จูจู ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่เอาไม่ spoil เก็บไว้เก็บไก่เอาไว้ละกัน เฮ้ยทุกคน
ไม่เอาไม่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาที่คุยฝนจะตกแล้วแม่แตนครับเดี๋ยวผมขอขอไปเล่นข้างนอกก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ได้แต่ลูกได้
ขอบคุณครับเจอกันครับเฮ้ยเลย
ผมจะไปปลดปล่อยมังกรครับมังกรผม
อะไร
มันอึดอัด
อุ้ยบ้านปื้มใหญ่ๆเลย
มานี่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  มานี่มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกคือ
นี่เหรอ
อะไรพี่
คือไอไอเมื่อคืนก่อนอ่ะกูมานอนบ้านเติม งงไหม กูลิ้นพัน
อะไรเมื่อคืนก่อนนอนบ้านตื้ม
เรื่อยๆคือ
มาตื้อหมามาตื้อหมา
กู กูมานอนบ้านปื้ม
ไอ้ตื้อ
บ้านปื้มมานอนกับไอ้ปื้มนี่แหละแล้วกูอ่ะแอบไปดูชั้นบน
อ๋อ
แล้วตรงห้องห้องใต้หลังคามันอ่ะมีอะไรไม่รู้แปลกๆอ่ะ
พี่โรคจิตแอบดูเสื้อในแม่ปื้มใช่ไหมโรคจิต
ไม่มึงจะบ้าหรือเปล่าเบาๆดิเห็นเหมือนแบบมันมีอะไรแปลกๆมันเหมือนแบบ
อ่ะ
เหมือนแม่แตนเขามันแปลกๆอะแบบเหมือนเชื่อเรื่องผีอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เหมือนเขาเลี้ยงผีเอาไว้อ่ะ
ดาบ saber
ดาบ lightsaber พ่อมึงผี
เฮ้ย
แต่กูยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่ากูเห็นกูตอนนั้นกูไปเข้าห้องน้ำแล้วกูขึ้นไปกูเห็นแล้วกูรีบลงมาเลยไม่เห็นผีนะแต่แค่เห็นห้องมันแปลกๆก็เลยอยากจะเนี่ยเอาไปดูกันไหม
มันธรรมดาพี่มันตีมฮาโลวีนช่วงเนี้ย
ฮาโลวีนพวกนี้มันจะคริสต์มาสแล้วเนี่ย
นี่มันจะกินบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อ
น้องชาย
คริสต์มาสซานตาคลอสไง
ไม่เป็นไรแต่ไปดูไหมจะได้บอกจะได้บอกแม่แต่ว่าเออเดี๋ยวขอขึ้นไปเล่นโน้ตบุ๊กห้องไอ้ปื้มก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ซานตาคลอสเขาชอบ คอสเพย์ ได้พี่ได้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 
อ่ะงั้นไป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 เดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูเปิด แม่ปื้มครับแม่แตนครับสรุปแม่แปนหรือแม่ตื้มเหรอเอ้ยแม่แตนแม่
ค่ะ ว่าไงคะลูก
แม่แตนหรือแม่ตื้ม
ว่าไงคะลูก
แม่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 แตนครับคือผมผมอยากไปเล่นโน้ตบุ๊กห้องปื้มอะครับ
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
อ๋อขอบคุณครับผมไปกันเพื่อนๆ
อย่าลงห้องลงนะลูก
ครับ
บาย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 
กูมาทีไรถือไม้ทุกทีเลย
ไปกันเพื่อนๆ ไปเล่นเกมกันเถอะ ไปเล่นเกมป
ชึบชึบ เล่นเกมกันเถอะ
ึ๊บมานี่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  ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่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 ยกูเห็นตรงนี้กูวิ่งลงมาเลย เอาแล้วนะ
โอ้สโอ้โหอะไรเนี่ยสภาพ
ดูดิเออ้
โอ
อะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร อ๋อมันทำอะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเลย
อะไรตกไม่รู้
เออตลอดเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
ว้า อะไรไม่รู้อ่ะ
พี่อยู่ไหนกันนะ
นี่มันรูป
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
อะไรมึงจะว้า เออขาแข็ง
พี่ดิม
อะไร
อยู่ไหน
มึงก็เข้ามาสิโง่
มาทำอะไรกัน
เฮ้ยพี่ดีมเนี่ยทำเสียงนี้ได้ไหมอ่ะมัน
มัน
เฮ้ยอะไรก็
ช่วย
กับ
ไม่รู้
ด้วย
กับกับกับเฮ้ยอย่าอย่าอย่าดัง
มาทำอะไร
เฮ้ยก็
กัน
อีขึ้นเสียงใส่กูเนี่ยอยากให้รู้
ผม ผม กับหลังหัน ใครมาจากไหนเนี่ยพ่อปื้มเหรอไม่ใช่อะดูทรงไม่น่าใช่
ต้องการอะไร
อ่าผม
อ๋อ
สวัสดีครับ
ผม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 เป็นเพื่อนปื้มครับผมเฮ้ย
ไม่มีอะไร
กูสะดุ้งจริงอะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยพี่ดีมันนี่ไงที่ผมบอกเขาคอสเพลย์อ่ะ
คอสเพย์พ่อไม่ใช
คิดมั่นไงคิดมั่นไงอุ้ย
่ อืม
ขอโทษครับลุง
อุ้ยอุ้ย
ก็ลุง
ขอโทษครับคุณลุง
ลุงลุงเป็นใครอ่ะ ลุง
อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ลุงไอ้ปื้มไงพี่
ลุงไอ้
ปี
เอออยู่
ปื้มเหรอ
ใช่ไหมพี่
บ้านเนี่ย
อยู่มาเจ็ดปีใช่ไหม
โอ้โหมึง
ลบหลู่
เฮ้ยยังไม่ทันลบหลู่เลย
ไม่ใช่กูมันนู่น
เอา จะจะทำยังไงดี เอาเอาเอาไงอ๋อมึงอะไม่มีสัมมาคารวะเลยมึง
ขึ้นมาต้องการอะไร
ต้องการเห็นครับมันนี่ต้องการหวยครับหวยงวด
มันนี่
โอ้โห
สุดท้ายครับ
ใครอนุญาต
ไม่มีใครเลยอนุญาต
เจ็บคอไหมครับ
พี่ดีมอนุญาตครับ
เฮ้ย
โอ้ย
พูดทำไมอยู่กูตายหรอก
แกคือคนที่ขึ้นมาสินะ
มีตาไหมล่ะ
เออขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยลุงอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห
เสีย
โอ้ยโอ้ยขอโทษ จูจูเดี๋ยวแม่แตนได้ยิน จูจู
ไม่มีใครได้ยินทั้งนั้น
ทำไมเหรอเฮ้ย
ได้ยินครับถ้าเสียงดังเราได้ยิน โอ้
เฮ้ยอะไรกูชกให้
เฮ้ย
มันก็หายไป
หายไปไหน
พี่
ตั้งนานแล้ว
แล้ววะ
ผมผมผมว่าผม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 
พี่ดีม
เฮ้ย
ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยขาพี่
เฮ้ยขอไป
เฮ้ย
แอบห้องนี้แอบห้องนี้มานี่มานี่มานี่ อุ้ย
โอ้
เอานี่มัน
เออ
ห้องแม่แตนนี่ห้องที่เขาชอบไอเนี่ยเย็บผ้า
มันเหมือนห้องเก็บของนะพี่นะ
พี่ทางตัน อุ้ยอุ้ย
สวัสดี
เออ เออผมผม เรากลับกันดีกว่าผมผมไม่มาแล้วก็ได้ นะครับ โชคดีครับ
เราเขาไม่ได้วันหลังนะครับ
ใช่
วัน
ไป
ใช่ใช่
นี้ผม
ซะ
ครับครับครับไปห้องนี้ก็ได้ครับ
อ่า
อุ้ย อุ้ยห้องนี้เจ๋งอ่ะ ใครนอนห้องเนี้ย
น่าจะแม่แต่หรือเปล่า
เราเอง
ไม่ อุ้ย
อุ้ย
คือเขาเลี้ยงผีไปเหรอ
ไม่จริงเหรอพี่ดีมก็คุณลุงเนี่ยอีแก่เนี่ยเป็นลุง
โอ้
โอ้โหมึงดูตาดิ
พูดว่าอะไรนะ
อุ้ย
อีแก่ไง
โอ้ย
ไปดีกว่านะ
ไปดีกว่าทีลาก่อน
ขอสาปแช่ง
อย่า
แช่งมันคนเดียวนะ
ไปดีกว่า ไปแล้ว
อย่าปิดขังกูกูกลัว
แม่แต นแม่แตนครับ
พี่ดีม
แม่แตนครับช่วยด้วย
พี่เขาแช่งผมด้วย
แม่แตน
เด็กอะไรเด็กอะไรคะ
ผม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 กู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 ผมผม
กูก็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 
เล่าเล่าลูกมีอะไรลูกยังยังโอ้โอ้โอ้
ผม ผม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 ไปไปไปชั้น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 สามมาครับ ผมเจอเจอเจอลุงด้วย
ไอ้ ลูก
ผมผมเจอลุงที่ไหนไม่รู้ตาตาหายไปข้างหนึ่งครับ
หรือเขาแช่งผมด้วย
ใช่ใช่เขาบนรูปนั้นมีสุสานด้วย
ใช่
อ่ะข้างบน เด็กๆเข้าไปข้างบนเหรอลูก
ใช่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 ครับขอโทษทั้งทั้งที่แม่แต่ก็บอกแล้วว่าห้ามขึ้นไปผมผมแค่อยากรู้เฉย
สงสัยกระโปรงแบบ
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าส่องโกโปรว่าแบบข้างบนมีหรือเปล่า กล้องวงจรปิดไง
ผมกลัวผมกลัว
แล้วใครอนุญาตให้ขึ้นไปเนี่ยฮะ
ชิบหายแล้ว
พี่ดีมพี่ดีมคนเดียวเลย
ดีอนุญาตครับ
เออ
พี่ดีมครับ
เออ
พี่ดีอนุญาต
อืม
ก็ก็ก็ออมออมสินครับ
แค่ออมสินครับออมสินี
ด
พี่ดีมชวน
เออ แ
เออ
ครับ
ม่
ชึบ
แม่แม่แต่
ดีไหมนะ
อ่ะแม่แม่แม่แต่นั่นนั่นนั่น
อะไรหลาน
นั่นไงครับ
นู่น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 
ไหนอะไรลูก
นั่นไงครับ
ไหนลูก
นั่นไงครับ
สวัสดีมีอะไรให้กินไหม
เออ
อะไรลูก
เอา ครับ
อืมแม่
แม่แตนไม่เห็นเหรอครับ
เนี่ย หน้าแม่เลย
บอกแล้วไม่มีใครรู้
ลุง
อะไรลูก ลูกพูดกับใครลูก
คือ เออพูดกับแม่แหละครับเออเออ
ใช่ครับ
จะไปไหนก็ไป
ฮะ
อ่ะไม่ใช่
เออ
ให้แม่นะ
ผมก็ ไม่ไม่ใช่ครับแม่แตนไม่ใช่อย่างนั้น ลุงเดี๋ยวผมขอโทษผมไม่ขึ้นไปแล้วผมขอโทษนะนะผมขอโทษ
ผมผมมาตั้งใจครับจะลบหลู่เมื่อกี้อะ
ผมผม เฮ้ยไอ้เชี่ยกูชกแม่งเลย
เฮ้ย
แม่งเออก็ก็
เอ้าลูกพูดกับใครเนี่ยลูก
ผม
ขอขอโทษครับ
ลุงข้างบนที่เขามีรูปด้านชั้นบนนะครับครับ
ลูกข้างบน
ใช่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 
แล้วใครสั่งให้ขึ้นไปเนี่ยฮะ
พี่ดีมครับ
เอ่อออม
ออมสินครับออมสิน
พี่ดีมพี่ดีม
ดี
ออมสิน
ชวนไปทำไมพี่ต้องโทษหนู
ออมสินครับ
ใครคิดว่าออมสินใครคิดว่าออมสินมาตรงนี้อ้าว
เอาเอาเอาดีไปแล้ว
ผมผมผม
ชิบหายละ
อ่าล่ะเด็กๆทำโทษจ้ะ
ก็ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะ
มาหันตูดทีละคนเลย
ไปก่อนเลยเด็กใหม่ ไปก่อนเลย
อ้ายเฮ้ยพี่
ไป
จับแล้วกันนะลูก
กับกับ
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยเต็มแขนเลยเจ็บมาก
ผมหันตูดแล้ว อย่าตีแรงนะไม่ได้ใส่กางเกงในมาวันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักกว่าครูอีกเหลือคนนี้
มา
โอ้ยแม่กูไม่เคยตีเลยอ่ะโดนแม่มันตีตลอดเลยปื้ม
เด็กใหม่ หนูต้องโดนด้วยนะ มา มาอยู่นิ่ง
โดน
เปิดซิงตูดครั้งแรก
ๆนิ่ง
เปิดสิ่งครั้งแรก
นิ่งนิ่ง นิ่ง
ยอมเถอะนะ
มาหันตูดมาหันตูดมา
หันตูดเขาแม่แตนเขาพูดขนาดนี้แล้วโดนซะ เออเออ
อืม อืม
เหลือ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 น้องออมสิน
เขาสองทีครับแม่เขาหนีด้วย
แม่แตนเหลือน้องออมสินน้องออมสินอยู่ตรงนี้
นี่ครับเขาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยผมเห็นนะ
น้องออมสินนั่งงอแงอยู่
โอ้โอ้โอ้
สองทีสองที
น้องยังเด็กอยู่น้องยังเด็กอยู่
นี่เนี่ย เออ
โอ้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  โอ้ไม่ร้องไม่ร้องนะ
มันเด็กปัญญาอ่อนเลย
ไอ้ขี้ร้องไอ้ขี้ร้องเป็ด
มันเด็กปัญญาอ่อนเลย
เออไปแล้วเข้าบ้านเลยพี่ดิมไป
โอ้โอ้เอาเอาสิวขึ้นเลยขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
แม่แต่ผมเข้าบ้านก่อนนะไปปลอบน้องออมสินด้วยไปพวกเรา
โห
กินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ
เออลุกขึ้นมาลุกมาลุกขึ้นมา
ไปไปเอ้ยทอดทอดไก่กันดีกว่าพวกเรา
เออ
นั่น
ปล่อยพวกมันไปกินไก่
อยู่ๆก็กิน
พี่
ทอดเนี่ย
ไก่อะ
มีพายด้วย
ไป
รอด้วยสิ
ไปได้แล้วมึงนี่ชิบหายสะดุ้งหมดยัง
ลุง มันหมดบทลุงแล้วอ่ะมึงไปแล้วไป
เออหมดบทมึงแล้วไป
โอ้โห
อีกนิดเป็นไร
ไม่เป็นไรกูขี้เกียจตัดคลิปไป
เดี๋ยวก็หาย
กูกำลังจะเฟดดาวเลย
ก็คุยกับใครอะลูก
อ๋อคุยกับเจ้าจ้าอะไรของแม่
ก็ผมไม่รู้
ฮะ
อ๋อกำลัง
ว่า ทำบุญบ้าน
คุย
ดู
ดีกว่านะครับผมผมผมว่า
ใช่ครับใช่ พวกผมดูดูสูตรอาหารครับจะทำของกินให้แม่กินไงเออ
งานนะ ใช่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  ใช่
อืม
อย่าทำเยอะครับเดี๋ยวรก
เฮ้ยเล่นอะไรไอ้ตัวเล็ก
อื ม
เฮ้ย
ลูกดูแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ชิบหายแล้ว
เอ้ยไม่ตีกันลูกแต่
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือทำไมต้องตีผมคนเดียววะ
ทำอะไรกันตีกัน
ชุดบาส
แล้ว
ทำอะไรกันรุนแรงใช่ไหม
แล้วทำแล้วทำไมแม่แตนต้องตีผมคนเดียวด้วยอ่ะทั้งที่คนอื่นก็ลุมตีหมดเลยอย่างเงี้ย
บาส
น้องยังเป็นผู้หญิงอย่าไปตีเขาไปได
โอ้ย อ๋อข้อโทษครับ
แม่แม่อย่าบังดิชุดบาสอยู่อ่ะ
จ้าจ้าจ้า
อึ๊บ
ไหนบาสวะ
โอ้ยรวยอ่ะโยนเงินแล้วกัน
อ่ะขอแล้วกัน
โอ้โห
ช่วงนี้ขาดอยู่พอดีเลย
สี่สิบบาทผม
เอา
เอา
ขอคืน
โอ้ ไป แม่แตนผมอยากกินไก่อีกทอดไก่ให้หน่อย
จ้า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 ไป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 
อยากกิน
ครับ
ไปนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลง
ไก่ครับอยากกินไก่
พวกผมนอนได้ไหมคืนนี้ นอนได้ไหม
ได้จ้ะลูก
เย้
ได้จ้ะลูกข้างห้องมันว่างแล้วลูกลูก
แล้ว ได้ครับผมจะไม่ขึ้นไปชั้นสามแล้วด้วย
โอเค
ผมสัญญา
ดีมากดีมากนั่งลงนั่งลงมาลองลูกออกมาลูกออกมาขึ้นมานั่งดีๆอ่ะ
เว้ยแม่ไม่รักเว้ยเอา
เฮ้ยผิดบท
อ่าลูกออก
โทษครับพี่
เด็กปัญญาอ่อนเลย
เดี๋ยวจะเลิกเล่นก่อนก็ได้นะลูกอ่ะเล่นหน่อยโอเค
มันคุยกับเป็ดนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
<laughs>
มันคุยกับเป็ดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เปียก มานี่
จีบน้องรัก
แค่นั้นแหละกินไก่แม่แม่แม่ไม่อยู่เก่งฟ้องเก่งเฮ้ยกูไปแล้ว
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วยสิบปีและฉันไม่สนว่าห่างกี่ปีด้วยเวลาหยิบเหล้าเข้าหาสัตว์ร้ายในตัวอยากเผาผ่านแค่สบตาแต่เธอให้มองขางั้นเสร็จนี่ฉันจ่ายให้เธอไม่ต้องหารคืนนั้นแดกเหล้ากับเพื่อน